รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญเชิญเชิญที่ซาลอนสมาคม สุดสุดแซบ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 คันคันเชิญมามากันเราบริการกระจายจะหญิงหรือชายเรามีเคล็ดลับอยู่ทางนี้ สารดีดีก็เชิญมาจอยกัน ซาลอนสมาคม
เจ๊
อืม
เจ๊นั่งทำอะไรอยู่ทำไมเจ๊ไม่เปิดร้านเรา โอ้ยตายแล้วดิ
เฮ้ย
ทำไมเนี่ยโอ้ยตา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 ย
นี่ได้ได้เวลาเปิดร้านแล้วเหรอ
ใช่อะสิเจ๊
โอ้ยนี่เจ๊ก็มัวแต่ว่ามาดูคอมเมนต์ในอินสตาแกรมมาคนนี้เขามาคอมเมนต์เจ๊เต็มเลยมีแต่ผู้ชายแบบอยากมาทำผมกับเจ๊
เดี๋ยวก่อนตั้งแต่คุณอุ้มมาสอนเจ๊โพสท่าเนี่ย
อ๋อเป็นตัวเอส
อ่าใช่ยกขาขึ้นนิดนึงนะคะแล้วเราก็ทิ้งสะโพกหัก
อ๋อ ยกขากันนิดนึง ค่ะ
ปึ้ง
อุ้ย
อ่าตัวจะเป็นตัว
เฮ้ย
เอส เห็นไหมคะ
เหมือนคนเอวหักเลยอะ
แต่ว่าดู
นี่
เออ
ดูมี
เออ
ดูมี shape
ดูมี
ดูมี
มี
curve
มา
curve เลยอ่ะ
curve มีอุ้ยทำได้
เจ๊ต้องทำเจ๊
มาเจ๊มา
อ่าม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 า
ต้องทำ
มีเอวยกเอวอ่าปึ๊บอ่าบิดไว้อ่าถ่ายก่อนค่ะถ่ายรูปแรก
ฮึบ
บิดเอ
อ่
เอ
อ
า
อ
อุ้ย
คนกดไลค์เจ๊ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ก็ใช่สินางไซย่า
โอ้ย
นี่นะเจ๊ยังมีเคล็ดลับใหม่มาเพิ่มเติมอีกนะตอนที่คุณอุ้มเขาสอนนะเขาสอนท่าอะไรบ้างนะ
เขาสอนบีบียืนตัว S ยืนตัว
เออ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 
S ยกแขนเบี่ยงแขนทำให้แบบว่าดูแขนเล็กแขนไม่ใหญ่ยืนพิงผนังก็แอนนิดนึงจะได้ดู
เออ เออ
สวดทรงองค์เอว
เออ เออใช่
อืมนี่
เราต้อง
ตัดนิ้วออกดิ
ถ้าเวลาที่มีกล้องมาถ่ายเราใช่ไหมคะเราต้องคิด
อ่ะ
ฮะ
ว่ากล้องนั้นน่ะคือผู้ชายที่เราชอบ
อ่ะ
อ่า
คือผู้ชายที่เราอยากได้
เออ
เรามองจิกเข้าไปที่กล้องค่ะจิกสิคะ
เดี๋ยวทำไมต้องเอียงหน้าอย่างนั้นด้วยคะคุณอุ้ม
จิกเข้าไป มันต้องเอียงหน้าสี่สิบห้าองศาค่ะเพื่อให้เราดูมีมี curve อย่างนี้
แล้วจิกกล้องเหรอคะแล้วจิกกล้องเหรอคะ
จิกกล้องค่ะจิกจิกเข้าไปค่ะจิก
จึง จะจึงจะจึงจะเจ๊เข้าเปลือกมาเข้าเปลือกเฮ้ย
คนไม่ใช่ไก่เจ๊ไม่
นี่แล้วเจ๊มีเคล็ดลับเพิ่มเติมนะเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊โพสให้ดู
ยังไงอ่ะ อ่าอ่าอ่าจ้ะ
แกถ่ายนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
มามามาเดี๋ยวเจ๊โพสให
ถ่ายถ่ายถ่าย้
มาเลย
อ่ะจ้ะให้ฉันถ่ายนะ
แล้วเดี๋ยว แกต้องช้อนขึ้นนะ
ช้อนขึ้นมา
ช้อนแกต้องนั่ง
เพื่ออะไรช้อนเพื่ออะไร
เพื่อเพื่อให้ขาเรายาวดูแบบ
ให้ขายาว
ดูโปร่งเออ
โอเค ช้อนขึ้นมานะเจ๊
โอเคนะช้อนนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ เจ๊ยะ
อะไรอ่ะ
นี่แกทำอะไรอ่ะ
ก็ช้อนขึ้นไปไงล่ะ
ไอ้บ้าไปนู่นสิมันนี่มันถ่ายอะไรเป้าเจ๊แล้วเออมันใกล้ไป
ออกใกล้ไปเหรอแต่แล้ว จ้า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 
เห็นแต่สายยันนะสิถ่ายตรงเนี้ยเออ
จ้าเจ๊
เออ
ช้อน ช้อน
ได้ยังได้ยัง
เจ๊
เจย่า
เจ๊
ฉันว่าแกเนี่ยท่ามากกว่าฉันอีกนะ
ใช่เจ๊มาดูนี่เจ๊มาดูนี่
อะไร
เจ๊
อะไร
สวยขายาว
เป็นไงเป็นไง ได้ผลไหมอะ
ขายาวมากเจ๊ดูดิ
ว้าว สวยอะ
ขายาวมาก
ฉันบอกแล้วว่ามันได้จริงๆเห็นไหมล่ะ
ทั้งที่ตัวจริงของเจ๊ก็แบบว่าเออ
เออ เนี่ยนี่ก็อะไรเดี๋ยวตบเลย
ก็ก็ผู้ชายเห็นก็น้ำลายหกอาจารย์
ก็ใช่อะสิผู้ชายเห็นจะได้เห็นน้ำลายหกเพราะความเซ็กซี่ของฉันใช่ไหม
หิวข้าวขาหมูอะเจ๊
เจย่า
พูดเล่นจ้ะ
อืม เดี๋ยวเจ๊อัพ
เป็นไงขาเรียวยาวไหม
อัพลงอินสตาแกรมเลยยาวมากเลยอะ
ยาวมากเลยอะเจ๊ดูดิ
เฮ้ยดูดีอะดูดีอะเจอัพลงเรียบร้อยแล้วเด็กให้ดูนะจะต้องมีผู้ชายเดี๋ยวมาหาเจถึงร้านเลยแหละ
ถามจริงเจ
อ้าวเดี๋ยวค่อยดูสิ
๊ ไม่ธรรมดา อุ้ยเจ๊
ฮะ
ฉันได้ยินเสียงมีคนมาจริงด้วยอะเจ๊
นี่ เจนี่มันฮอตจริงๆนะแก
โอ๊ยตายแล้วไม่น่าเชื่อเลย
ว้าย
เจ๊
อะ
สาซอยอบไอ้น้ำหน่อยดิ
โอ้ยไอ้หอม
โหยอะไร ฮะ
โอ้โถยนึกว่าผู้ชาย
เออ
อะไรมาถึงก็ถามหาผู้ชาย
อืม
ก็เจ๊อัพลงอินสตาแกรมเนี่ยผู้ชายมาเข้ามาคอมเมนต์เจ๊เต็มเลยอ่ะ
ทำไมเขามาคอมเมนต์แล้วมามาไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวผู้ชายมาหาเลยไง
ก็ใช่อ่ะสิ
ฉันเนี่ยมาก่อนเลย
อืมเจ๊
เดี๋ยวสระผม
ฮะ
หรือว่าจะไม่ได้ผลแล้วอะอะไรเจ๊บอกว่าลงแล้วจะมีผู้ชายเข้านี่ไม่เห็นมีผู้ชายเข้ามาสักคนนึงอะ
อืม
เจ๊สวัสดีครับ
เฮ้ย
สาผมให้หน่อยได้ไหม ผมแม่ติดตามเจ๊ในอินสตาแกรมมานานแล้วนะ
อีจะกากากาแกมด้วย
อ่าฮะ
อ๋อ
เฮ้ยตามใน
โอ้เห็นไหม
ผมชอบเจ๊มากเลยอะเจ๊แบบหุ่นแบบอวบๆขาใหญ่ๆ
อินกากากาแกม
เออ
ลูบผมให้สักสองทีได้ไหมฮะ
โอ
อ๋อ
เผื่อผมจะเรียน้เก่งขึ้นนะฮะ
ย
อ๋อเหรอคะ
อุ้ยตาย
ได้ไหมจ๊ะ
ลูบหัวให้สักสองทีเจ๊
เพื่อจะเรียน
เป็นสิริมงคล
เออ
ยังอะไรอ๋อเหรอ
จะได้เรียนเก่ง เรียนอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เออ
เฮ้ยจิ๊บมามุดหัวอยู่ที่นี่เองกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะไป
อุ้ยตายละ
อะไรเนี่ยยื้อ ถ้าแกยังไม่กลับนะฉันจะเอาขาฉันนี่แหละสาบผมให้แก
จ้าเมียจ๋าจ้า
โอ้ตายละ
จะไปยัง
กลับได้จ้าจ้าจ้า
กลับมา
ตามเมีย
จ้า
พ่อนะขา
มาตามเมียมา
จ้าจ้า
ใหญ่เลยจะจัดให้
ตาม
จ้าจ้า
เจ๊
เลย
จ้าจ้า
ฉันรู้แล้วว่าทำไมผู้ชายคนนั้นตามอินสตาแกรมเจ๊แล้วตามหาเจ๊ทำไม
ทำไมหรอ
ดูเมียดิหุ่นเหมือนเจ๊เลย ชอบเลี้ยงช้างอะไรน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊ขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ๊ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
เออ
หอมพูดซะเจ๊ขัดความมั่นใจเลยเฮ้ยนะบ้า
เออเจ๊ถ้าเจ๊มีแฟนคลับอย่างเงี้ยเจ๊ไม่ต้องมีดีกว่า
นะเดี๋ยวก็ดีแหมฉันว่ามันต้องมีดีกว่านี้แน่นอนนี่เจ๊มีเคล็ดลับอีกท่าหนึ่ง
เออ อ่า
อะไรอ่ะ
หันหน้าเข้าผนัง
เออ
แล้วก็งัดขึ้นมา
อ๋อ
เอาใหม่
อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้าฉันจ่ายให้
เอาใหม่มา
เพื่ออะไรท่านี้เพื่ออะไรเนี่ย
ฉันจ่ายให้
เอาให้มี curve มีเอวให้ดูผอมไงเธอ
ไหนทำยังไงเจ๊ทำยังไง
นี่นะเจ๊มันดูไม่น่าเบื่อด้วยนะ
อ่า
อ่ะอ่ะ
เออเออเออ
อ่าหันหันหน้าเข้าผนัง
เอานะครับผนัง
ช้อนช้อนหน่อยจะได้สูงนะ
ซึบช้อนนะช้อนนะ
หันหน้าเข้าผนัง อ่า
แปะสองมือเลยเจ๊แปะสองมือเลยแปะสองมือเลยเออเออสวยสวย
ได้ไหม
อ่าอ่าสวยมากสวยมากอ่าอ่าเต็มตัวหนึ่งสอง อ่าอ่าอ่ะเจ๊ลองดูซิเจ๊ลองดูซิเป็นไง
อ่า เห็นไหมล่ะหอมฉันบอกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย มี curve มีมีก้นมีแบบว่า
ใช
จริงด้วยอ่ะดูไม่น่า
่
โอเค
เบื่อด้วยอ่ะ
เจอัพลงเลยดีกว่าฮึบนี่แน่ รับรองได้นะเดี๋ยวผู้ชายต้องมาตรึม
อุ้ยตายแล้วคุณพระ
โอ้ยตั้งความหวังเหลือเกิน
เฮ้ยนี่
อุ้ยแต่แล้วยอดไลค์ยอดไลค์นางเยอะจริงๆด้วยอ่ะ
มากดไลค์เต็มเลยอะมากดไลค์พูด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 เลยอะพูดพูดเลยอะจ๋า
หุย เจ๊
เจ๊ฮะ
นู่น
เจ๊
อะไร
นู่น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 
สวัสดีครับ เจยุ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ
ผมติดตามอินสตาแกรมเจมานานแล้วครับ อยากให้เจลองตัดผมให้ผมบ้างได้ไหมครับ
อุ้ยเจ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะเห็นไหมล่ะ
๊
ตามมาเลยอ่ะ
ดูดีมีชาติตระกูล
ไปสิไปสิดูแลลูกค้า
อ่ะอ่ะเชิญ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 เลยค่ะเชิญนั่งเลยนะคะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ใส่สูทด้วย
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ใส่สูทผูกเนคไท
อ่าเดี๋ยวเอาทรงไหนจัดการให้เลยนะคะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเค
มากเลยอ่ะ
อืมดูสิพดอุ้ย
อุ้ย เอ่อหันหน้าเข้ากระจกสิคะ นะคะ เดี๋ยวตัดให้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
อุ้ยค่ะ
อุ้ย
เออ
เอ่อ คุณคะถ้าคุณหันมางี้ฉันตัดให้ไม่ได้นะคะคุณมองอะไรคะเนี่ย
คือ ผมชอบหูเจมากเลยครับ
อุ้ย
หูของเจนี่สวยมากเลยครับ ผมแทบจะไม่อยากละสายตาแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ
โอ้
เออ
หันหน้าเข้ากระจกดีกว่านะคะ
เจ๊
อ่าสัก
เจ๊ อุ้ย
เออ
มานี่มา
เออ
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
เฮ้ย
เจ๊
เจ๊
ไม่ได้เรื่องแล้วอ่ะ
เขาชอบหูเจ๊อะ
อืม
ฉันว่าเหมือนโรคจิตนะแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเจ๊ไล่เขาไปไหม
อืม ใช่ ดูสิยิ้มไม่หยุดเลยอ่ะ
อ่ะคุณคะขอโทษด้วยนะคะพอดีวันนี้กรรไกรฉันหายอะค่ะเอาไว้วันหลังคุณมาตัดใหม่นะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เอาไว้วันหลังมาใหม่นะคะ
ครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าผมมาใหม่นะครับ แล้วผมจะเตรียมกรรไกรของผมมาเองนะครับ
เออ
เป็นการส่วนตัว
โอ้ย
ครับ
ดูดูเขายังมองหูเจ๊อยู่เลยอ่ะ
ลานะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา
โอ้ย
คุณ
โอ้ย
อ้าว
อ่าอ่า
เออ
เออ มองทางด้วยค่ะระวังค่ะ
อ่า
คุณ
อ้า
อ่า
คะ
ทางค่ะทาง
ระวังด้วยนะฮะอ่า
เอ้ย
โอ้
ดูสิก่อนไปยังยัง ช้อนหูเจ๊อยู่เลยอ่ะ
นี่ฉันบอกตรงนะฉันเสียวหูมากเลยอ่ะ
เออมองอย่างเดียวเลยเจ๊หน้าเหมือนพวกเราจิตกระดุมเขาติดกล้องไว้เปล่าไม่รู้น่ะ
โอ้
ดูทำท่ามันจะดีไม่เอาไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาท่าทางดูดีแต่จริงๆไม่ดีไม่เอา
ไม่เอานี่เจมีท่าใหม่จะบอกให้
มีอีกแล้ว
เหรอ
อ่าขออีกท่าหนึ่งขออีกท่าหนึ่งอ่ะรับรองได้เลยว่าประสบความสำเร็จแน่ท่านี้
ทำไงอ่ะอีท่านี้ยังไงอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะท่าอะไร
แอปแบลแอปเด็กหน้าใสๆนี่เราต้องปิดแก้มตัวเอ
แอปแบล เอามือปิดแก้ม
งแล้วหน้ามันจะได้ดูไม่บานไงเออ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 
เออ หน้าเล็กเลยอ่ะเจ๊
โอ้ยวีเชฟเลยเจ๊
อุ๊ยหน้าเล็กเลยอ่ะดูเป็นเด็กอ่ะ
หน้าเละเหรอ
หน้าเล็กหรือเปล่า
เออหน้าเล็กสิ
หน้าเล็กหน้าเล็กอ่ะอาเจ๊อ่ะดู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 
เออ
ได้ไหม
เป็นไง
โพสเลย
โอเค เจ๊โพสเลยนะ
จ้ะ
โพสเลยเจ๊
อุ้ยสวยทุกรูปเลยอ่ะ
เจ๊เร็วๆ
โพสไปจ้ะ
นี
สิรอแต่ผู้ชายจะได้สระผมไหมเนี่ย
่ โอเค
เออ
เจ๊อดแล้ว
ไหนดูซิ
รับรองได้จะต้องได้
เออ
มาแล้วเต็มเต็มเลยดูดิดูดิ
เจ๊
ฮะ
แต่งตัวหัวจดเท้า
เออ
เกาหลี
เกาหลี fever อุ้ยตายแล้ว นี่ เกาหลีเกาหลี
ก็ผมตามมาจากในไอจีนะครับไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยรับตัดผมผู้ชายหรือเปล่าครับ
เห็นไหมเจ๊บอกว่าได้ผลได้ผล ได้ผลไหมล่ะตายแล้ว
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับคุณยุ่งผมปาร์คเจอซุงครับ
โอ้
เออคุณชื่อปาร์คเจอซุงเออเป็นคนเกาหลีเหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกครับจริงๆแล้วผมก็คนไทยนี่แหละครับพอดีว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนชอบซุกซนวิ่งอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาเด็กหน้าตาดีคนหนึ่งเลยครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แล้ววันหนึ่งก็รถบรรทุกขนซุงวิ่งผ่านมาครับซุงเจ้ากรรมดันมัดไม่แน่นหล่นใส่หน้าผมหลังจากนั้นมาผมก็ได้ชื่อว่าปาร์คเจอซุงครับ
อ๋อชื่อปาร์คดันซวยไปเจอซุง
เออเออ เออ
ครับผม
เออคุณคุณคุณปาร์คเจซุงคะอีฉันว่าเชิญคุณนั่งเลยดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะนั่งนี่เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ
ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆครับ
โอ้ เออ
เจ๊ลูกค้าให้อ่ะเจ๊ก็รับๆไปเถอะ
เออเจ๊เขาเป็นลูกค้านะ
อืม
ฮะ
เอาเถอะเจ๊
เหรอ
ได้โปรดครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอ
เออ้
ตายแล้ว
เป็นอะไรคะนั่น
อ๋อนั่นหนามตำครับ
เออ
เออ
ทีหลังก็เลาะหนามออกมาก่อนสิคะถึงเอามาให้
พอดีรีบนะครับผมเด็ดมาจากข้างทาง
เด็ดกุหลาบจากข้างทาง
ขโมยเหรอคะเนี่ย
อย่าเรียกขโมยเลยครับเรียกยืมมาใช้ครับ นี่คงจะเป็นเอ่อโลม้วนผมของยุ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ เออ
อ๋อชื่นใจ เอ๊ะ และนี่ก็คงจะเป็นกรรไกรของยุ่งใช่ไหมครับ
อ่ะ
อ๋อชื่นใจ
อ๋อ
และนี่ก็คงจะเป็นแหนบของคุณยุ่งใช่ไหมครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเออฉัน
ซาลอนสมาคม